ครับ
โดดลงแท่นมัน
<laughs> โอ้ สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงาน
เมียได้
เมียได้
ใกล้เมีย
นี่ก่อน
<laughs> ครับมาได้ข่าวว่าไอ้ล่าออกมาแล้วนี่นะนะใส่ตุ้มไว้ล่าไว้นี่สองวันแล้วเหรอ
สองแล้วสองคืนแล้วครับ
ตั้งแต่คืนวันเสาร์เนาะ
ตอนนี้เป็นห้าแล้วมู
ไป
โอ้มึงครับ
จำ
อันนี้เขามาสวนไอ้เฉิดนะครับเน้อแล้วขอบคุณป่าเฉิดครับกับเจ๊พาเบิดนะครับ
โอ้ยยืนลบอยู่หลังกูนะ
เอาอันนี่เขามันได้มาพักในเหี่ยมคืนนึงนะครับมาปักเบ็ดกันก็เลยมาใส่ตุ้มไว้เนาะไอ้ล่ามันใส่ไว้ละ ตุ้มหนึ่งเหรอ
ตุ้มแก่ครับ
ตุ้ม ตุ้มแจ่ไปเอาไปพอ
เนาะครับ
นะครับ อืม
ข้างหลังมันสอง
อ่านี่นะครับมาใส่บอที่ตักเบ็ดได้ปลาเย็นสองตัวนั่นนะครับ นี่แกใส่ไว้ตั้งแต่คืนวันเสาร์
นอวันนั้นวันนี้เขาบอก
แรกวันเสาร์
มันบอนนี่น่ะ
อืมพอดินแห้งหมดแล้วฮะ
มันนี่เพียงอ่ะมันกินมันกินเงียบไหม เออมันไปแล้ว ปุ้นมันปุ้นเห็นนะ
จะได้มีเมนูก็เนาะแรงนี่อุ้ยหมด แต่ละ
เข้าครับ ผมว่าวันนี้ผมอาจจะได้ไปเก็บผักบุ้งละ
โอ้เข้ามาได้นะไอ้เฮ้ย กี่หลังเหรอ
สี่ครับเป็นยังครับ
อ๋อตุ้ม ตุ้มเจ๋ตุ้มเจ๋
บัลลังก์เขาไปวันนั้นสองตัวเหี่ยมดบอแล้ว
ขนาดใหญ่
ไหว
อืม อืมโอ้เข้ามาได้นะวันนี้นะ ละ ทำไมก็ต้องรอเมนูยำดึกเหนือน
ถ้ามันไม่ได้แสดงแสดงมันหนีเย็นครับ
ฮะน่าจะหนักนะ
ถ้ามันหนีแสดงมันหนีเย็น
ฮัลโหลห
นี่มันยังั
นหาง
ใบบง
เออ
หนึ่งก็เติมใช่ไหม
ฮัลโหล
ใบบงอย่า
ฮัลโหล
โอ
โอ้้ก่อนได้ต้มแล้วอ่ะก่อน
ดู กี่ตัวนี่ ตัวสองตัว
ตัวเดียว
ตัว
เอาดู
อืม
โอ้โหหอยประสาบเน่าอ๋อ
นั่นน่ะ
ตัวไปจะน้อย
เยื่อมอย่างนี้
ผมครับหอยเชอรี่ครับ
หอยกะ
โอ้ยว่ะ
หอยเชอรี่ โอ้นี่ยังน้อยกว่าพนั่น
น้อยตัวน้อยก็
น้อยน้อยวันนั้นใหญ่ เอาเรือให้มันสองหลังเนาะ สักสามสี่ตัวก็โอเคแล้วนะ
เขาวางนี่บ่อัน
ฮะ
เขาอย่างไรพยกรรมมั้ง
ฮะ
ใส่นะฮะใส่นะเดี๋ยวใส่ใส่ต่อกะ
ถ่ายไป โอ้ไปนะไปนะไปนะ
ว่าแล้วเชื่อ
ไปนะ
ปากตุ้งมาได้
มันจะไป
ใจ
เหลือเสียนเฮ้กา
ใส่หัวก่อน
เมียมาเมียมา
เออ
เมียมกี่หลัง
สองแกน
โอ้สองคน
เออก็ถ่าก็ถ่า โอ้โห
มันแห้งนี่มันก็จับได้แล้ว
นี่
เออเอามาโชว์ไว้ก่อน มาเดี๋ยวผมสองหลังนะครับได้ต้มแล้วก่อนเฮ้ยเตรียมเครื่องเด้อ เครื่องต้ม
โอ้
อืม เกิดปุ๊บ
เขาจะต้มเองเฉยๆตอนนี้ครับวันนี้
ต้องเป็ดดีกว่าเนาะ
เนาะ
อืม
งอมกันเมื่อ
ผัด
ตอนนี้
ผัดพริกเอ้
โอ้เหลืองแล้วเหลืองแล้วเหลืองแล้ว
แกงพริกกับแกง มาแหมแล้ว
ปาดโอ้
ก่อนไม่แต่บ่เคย
โคตรเย็น ดู
โอ้
แล้วแต่ เย็นมันนักกันอยู่นี่
น่าเกิดน่าเกิดลุง มันเป็นอัน หลุมเป็นหนองอย่างนี้นะครับเนาะอืม
เออไฟบาจี้บาจี้มันเป็นยอดเลย
อืม
ดูยาตัว
อืม
ตัวตัว
อืม ใส่ตั้งแต่วันเสาร์ วันนี้เขามาวันจันทร์พอดีครับ โอ้
ขอสองตัวครับพ่อ
อืม
โอ้บ่ได้ครับ
หืม ได้แค่หลังนี่
บ่ได้ใส่กับมดครับ
อืม อ่ะสองตัวโอเค
มันเหมือนเยื่อหอยครับ
โอ้ได้เป็นกับแก้ม
ก็เป็นเป็นปู
อืม
มันเหมือนหอยครับ หอยแบบมีนักมันมีกับปูอะ
อืมเป็นยังเป็นยัง
ต้อง
ป่าเผา หมดคิดอ่ะ
สองตัวก่อน โอ้ได้ต้มอยู่
ดูเป็นห้าแล้ว
อืม ใส่ ปู อืมคือเต็มเนาะตุ้มเนี่ยใส่ หนองไงเนาะน้ำลึกหน่อยนี่นะ
นี่กับมูเชียงใหม่ขอใจเยอะดู
อืม
เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็มี
ขายเมีดอะครับเมีดได้
อืมต้มได้อยู่ก่อนนี่
เออพอปากนะ ชีฟีดเนี่ย
อืม อ๋อ โหดเอาเมือกมันออกก่อนตัวไง
จูบจูบหูมันนี่ครับ
เว้ย
มันเออนะเลือดมันติด
อืม
โอ้ยโอ้ยนิ้วขาด
โอ้ตายฮะมีดบาด
โอ้มัน อุปจัยอย่างเย็นดูดกินขี้กันเย็นกลับกลับไปเคลื่อนอยู่ในต้องมันกันแน่
ตายห่าแล้ว
โอ้ยนิ้วกุด
นิ้วไงอุ้ยอุ้ย
เออหายละ
นิ้วอยู่ในต้องเย็นมันนะ
เออ ก่อนเขาจะต้มส้ม มันจะต้มเป็ดเนี่ยนี่
นิ้วขาด
ก่อนจะบรรเลงแล้วครับ
เอาอย่างวะเอาพริกอะ
อืมให้ขี้หนู อืมอย่างนั้นเลย
ไข่ ขา
ใครกับขา
ป้าแม่ป้อนป่ะ
อืม
ป้าแม่ป้อนอ๋อปีเดี๋ยวเขาเนี่ยนั่งอยู่จ้องเบสมันก็
มาช่วยเปิด
เออมูจะเวทพริกก่อน
อืม
ขมิ้น กัน
ที่หนม
โอ้กระเทียมนะครับหรือหอมขาว
ลงไปเลี้ยง
ที่กระเปียมองเนี่ย มันใบมันนะที่ปัจจัยไม่ตัดเนี่ยใบ
กะปิครับ
อืมว่าคือว่ามันมันเหมือนน้ำดอกไม้เหรอ
โอ้นี่เป็นผง ผงปรุงรส
เรามันเหมือนน้ำดอกไม้เหรอกิน
มันเหมือนมะม่วงเขา
รู้ถ้ามะม่วงมะม่วงสามสีนี่ไง
ก้อนใส่เกลือป่นไปแล้วครับ อ่าก็ชี้เหตุการณ์
บุรีเล้าอ่ะ แต่แม่นด้าภาษาลาวเขียนต้นเงินท่าน
อ่า กินหนูสักสองแกนนะลูกสีกินเพชรได้
อยุธยาแผงงานยาสูบกัน
กับกึ่งรั้วเนาะ
แม่น
ตัวสองขีดนี่ได้แล้วครับเนี่ย
อืมน้ำเข้มข้น
ไม่จัดมากกว่าครับ
อ่ามีกับกลมก่อ
ข้างล่าง
อืม อืม
เออจึงได้ล่างเก่าให้
น้ำล้างโคก เดี๋ยวเอาสาโคกออกกัน <laughs> ขับมันต่อใส่เบ็ดไหน
กิน
สอง
หมูตา
แค่อุ้ย
อืม
เนี่ยจะได้ไหน
อืม
โอ้ไปเหลียไอ้
อืม
ตบจนข้านเนาะ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
โดดลงแท่นมัน
<laughs> โอ้ สองตัวก็มันจะน้อยนะครับเนอะ นี่เล่นไส้ไงกันครับต้มส้ม <laughs>
มีฝนตกอะป่ามันนั้นวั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 นอะไรมัน
ที่นี่ ทุกคนเตรียมพริกแห้งนะครับ ไฟหน่อย เนาะ
ใช่เอาหางบ้านอะไรที่ไป
เราก็บีบใส่ตัวนี้นะครับเพราะผมได้ดังทานนะครับกดแจ็คเก็ตนะครับ
ตีกันนะ
ตัวใหญ่ต้มไม่เมินเลยนะครับเรามัน
ต้องไม่เมิน
แตกน้อย
ต้องไม่แตกครบมัน
อืม โอ้น้ำเข้มข้นขนาด
โทรหาอุ้ยได้
ไม่ใส่น้ำปลาร้ากันนี่
นะ
ใส่ก่อน
ใส่อะ
อ๋อใส่น้ำปลาร้า อ่าตอนแรงๆค่ำๆนะครับถ้าใครโทรมาที่ไม่ได้รับสายก็ขอสมาภัยนะครับเนอะเพราะเรากำลังทำคลิปกันอยู่นะครับเพื่อมันไม่ค่อยสะดวกนะครับเนอะครับ แต่ขอบคุณจะนักนะครับที่โทรทักทายหากันมานะครับ
มันเกิด
แข็งอยู่ก่อนเนาะจริงมันก็ซุกแล้วแหละแต่มันแตกมากัน
มีความแตกหน่อย
เออ ตัวใหญ่ล่ำ อืม กินนี่หอมมาก
ยังไม่ยากนะคง
มา
ผ่าตัดไม่ครับ
ก็
โอ้
ตอนนั้น
ปลาร้าต้มสุก
ผมเหมือนกันนะตอนนี้ยังเป็นยังเป็นไหน
อืม
มันเหลือน้อยกะเดี๋ยวใส่น้อย
อืม อืม
มันเมาค่ะ
ขันปลาไปปลามา
งงดีอ่ะ
หอมหอมนัวครับ
เดี๋ยวลงสี่คนเหรอ
ไม่พูดหรอ
ฮะ ลงกี่คน
ป่านิดหน่อย
เออลาลงไม่ผ่องเหรอ เลี้ยนะเดี๋ยวผมอยู่คนบนเนาะ
หอมแต่ละ กับแกมสุดยอดแล้วมาใส่เบ็ดปักเบ็ดนี่นะ
ไปปาเรือไปคนมัน เออคว่ำเนี่ย
กรึบ
อ่า กูด
ลงมา
โอ้ลงแตกคนนี้แล้ว
อ่าเดี๋ยว
ถ้าเป็นในชิ้นส่วน
เอา
เอาพักนี่ลง
ดึงมันมีคนแล้ว
เลย
อ่า
ต้องกรออะไรอย่างไง
นี่หอมต้นหอมผักชี ชีฝรั่ง แล้วก็ก้อมก่อนะครับหรือแมงลัก
ความขอลำความก่อย
ผักอีตู
พริกแห้งครับ
หอมด้วยเนาะ
พริกขิง
ที่หอมจะนอนนะ
เออเอาฝ่าทลายโจรมาใส่ต้น
<laughs> ทลายจุด
เอาคือบุยกีนะ
อุ้ยกินเนาะ
กินแก้โควิดเนี่ย
อืม
แต่เหรอ
อ๋อกี่ถัง ลูกสีจะกินได้เนี่ยตายละก่อน
อืมจะเพชรเหรอ
มันได้จ้ะ
ฮะ
มันได้ละมันแดงอันนั้นมันได้เนาะ
มันแดงไหน
อืม
ที่ว่าเราหุ่มก้อนจูบเพิ่งกะ
เดี๋ยวจูเฮ้
อยู่ห้อง
เทใส่กระมังเลยมาทีเดียวจบ
ถ้ามันยากเจ็ด
อืม ขาดไปได้ครับอืม กินน้ำเข้าไป ทำลายปุ๊หมด
เดี๋ยว
อันนี้เขาเล่นไส้ใหญ่ๆเลย
เดี๋ยวเป็นริ้ว
เพื่อนวัดเอ้ยเนาะรอก่อนเนอะเพื่อนเนอะอืม โควิดมันหายก่อนแล้วเราพวกเราก็เจอกันคิดถึงทุกวันนะครับอืมเพื่อน
โอ้ก้อนบอกก็หูงานงานให้ก้าส้มเนาะ
นะ
ว้าวมันออกแต่กันนะมันละเหยไป
เออมัน
น้ำเป็นนี่มันผสม
มัน มะนาวปีนี้มันหวาน
อ่าหน้ามันหน้ามันขาด
น้ำมันขาดน้ำ
ได้โอ้โหแต่กินยังมาอยู่
ไปเจอน้ำฝนเนาะ
อืม
อืม
โอ้ส้มแต่เหรอ
มันเลยหวาน มาเพิ่มอุ้ยกินหางมัน
ห่างสมองกับก้อน
ไอ้ยังกับโอ้ย
ยาโดบอย่างดีเลยห่างนะอืมไปฮื้อมันเสียดายของ
หางอย่างเดียว
เสียวของ
อืม
บ้วนปะ
มาเทสมอเลยอืม
ลงมา ลงมาอย่าง
อืม
กินออกเลยครับ
ตกแน่ อืมตกแน่อืม
ตกแน่ ไผตกเลี้ยหมูหัว
อ่าดีเถอะ
ว้าเจ้า
สี่คนนี่ไผตกเลี้ยหมูหัว
ชุดใหญ่เลยนี่อืม
มาต่างบ้านต่าง
แม่น
อุ้ยเด็ดใบเนี่ย
ก่อน ก่อนจะกินเดี๋ยวเขาขอเจ้าตีเจ้าตั้งก่อนเนาะ
แค่ใบใบเดียว
อืมนะครับ
สุดยอดครับ
อืม ดูอืม
ปกติกินทั้งไส้หวะ
มาฮื้อมาฮื้อเพิ่นนะ
ติดดีแต่หมอ
เขาก็กินกินเนี่ย เอามากิน
ลงถามไปเลย
นะ
เจ้าตีนะชื่อหยัง
ตีไปไทยจะมักคงผม
เออพูดค่ะ มาเชิญกินต้มต้มไปเย็นเนอะ อ่ะคือจะดังมาหา
เออเพิ่นบอกเดี๋ยวแล้วเดี๋ยว
หากินเฮือห้องแหม่มห้องหมัน อุ้ยนี่
พวกนี้ห้ามโทรหาไปที่ครับ
อ้าวลุงสีอ่ะจิ้มพอก่อนเนอร์อ่ะน้ำซุปเป็นไดพ่อง
โอ้
อืม
ครับนี่ครับ
กำเด้อกำอาไม่ละกำ
อันนี้ปฏิงูเนอะปฏิสัตว์สงวนนะครับเนอะ
สุดยอด
เออ
ต้มเป็ดปลาไหล
เดี๋ยวโลกสวยหาว่าเป็นงูปัจจัยเนอครับเนอป่าเย็นครับเนอนี่นะ
เอ้ยก่อน ฝีมือฝีมือกุ๊กก่อน
เออ เออ
สุดยอด
โอ้ โอ้ตัวมันเป็นน้อย
นี่ครับ เออปัจจัยงูนะครับนี่นะ
อร่อยเหมือนเดิมอร่อยเหมือนเดิม อร่อยเหมือนเดิม
ปัจจัยงูสิงเนอ
ๆเออ
จะสัตว์สงวนนะครับนี่นะนี่เป็นปลาไหลนะครับ
เออเออ เออ
ไผ่ต้น
ให้แปลงใช้ถ้วยแล้ว
อ่าเอาเดี๋ยวไอ
กับดีมีลงไหนก่อน
เออ
เอาเลยเอาที่ท่านถนัดนั่นน่ะ
เออเออ
ของหวานดีไม่ได้ใหญ่
เออ
ผม
อืม
อ่าเนาะ
กบห้องละอบอบ้อ้าแล้วก็
โอ
ป่าไปเลยพลาแล้วแม่บื้อดึกๆเลย
หาง เนาะ
โหใส่เหรอ
โค้งมันนั่นเนอะ
ป๊อที่โตดีกันไปกี่หมดวะ
เออ
ค้าง
เห็นไหมครับ
โอ้
ค้างใส่แล้วเนี่ย
อืม
เอาอีปอผมกินมันแล้วครับกินแมงงามนะครับเนี่ย
เออ อืม
เย็นแมงงามครับ
ค้าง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 
เอออุตส่าห์
ครับ
ใส่ค้างใส่แล้วเนี่ย
ลงทุนล่าอุตส่าห์ลงทุนมาใส่ตั้งแต่วันเสาร์เนาะ
ครับครับ โอ้เอาคือเพจที่เขามานอกได้กินกันนะครับ
เออเอาลูกสีอ่ะเอาปากตักเอาอ่ะอ่าเนึก
นั่นหน่อยอุ้ยอะไรล่ะ
เออ เนี่ยหมดกะก่อน
หมดอย่างน้ำกะ
หมด
ถ้าไปได้ดีก็ออกอีกแน่ ตั้งเอาสูน้ำมันเนอะไปกินคนเดียวหมดนะ
ผมเบา
ไอ้นี่ของไอ้นี่ของอมรอบ
เตียวเตียว
มันเบามันบอกไปมากคม
เนาะ อืม อืม
เตียวเตียวน้ำมันเนอะครับเนอะ
บอกจะได้
อืม นี่แค่เมนูเปิดหัวนะนี่เนี่ยดึกๆมาอาจจะมีหลามนะครับ
เดี๋ยวกันนะครับเนอะ
เป็นได้ของฝีมือกุ๊กก่อน เหมือนเดิม
ขาดอย่างไปยังไป
มีการแล้วเนาะ
ฮะ
เป๊ะเลยเนาะ เป๊ะๆ การ
คือ
โอ้ยไหว
เงียบเงียบ
เฮ้ยเฮ้ยคือ
นี่นะ
พง อีกา ก็เสียใจขนาดนะครับบัดนี้เสียใจขนาดละ
กา
อืม
กาการเนื้อปลาไหลกันนั่นสุดยอดแล้วเนาะ
อุตส่าห์ติดตาม เพจชีวิตคนนอกมาที่สี่ห้าปีแล้วปะวันนี้ครับงานในยูทูบครับของจริงนะครับกุ๊กก๊อตนี่นะอืม
เออ เออ เออ
อืม
อืมแล้วลุงสีกินข้าวกันเด้อ
เอา
เออ
เข้าอ่ะ
อืม
สุดยอด
เอออุ้ยไปไหนฮะ
เอ๊ะไปปุ่นละส่วนปุ่นหมอ
ไปไหนนะ
อ่ะกินกันไปเรื่อยๆแล้วอุ๋ยจิ้มกันวันนี้ก้อนขอใบ
เข้าไปเลย
อืมบอกว่า
ฮะ
ฮะว่า มันเจ๊ วันนี้ขอมาจิ้ม จิ้มมันแล้ว
กะ
นั่นอุ๋ยอืม
ไว้
มาป่าเชิดมาจิ้มต้มปลาเย็นแล้วพี่มาเลยกินเนาะ ฮะ ไอ้หัวลุบลุบ นี่นี่นี่ป่านี่นี่นี่เอาเตรียมถ้วยไปให้เรียบร้อยละ ป่าโทษโทษโอ
ตัวใหญ่นะ
ลองลอง้ชิมมาละ
นี่ไส้ไง ครับ
โอ้
ตัวไหนโอ้
สองตัวได้
สองตัวนะ
โอ้ตัวใหญ่
เอาหน่อยใจเอาใจต้มน้ำบรรดาอะไรนี่นะอืม ไส้ใหญ่
ฮะใช่เลย
อุ้ยลองสักแก้วแล้วอุ้ย
เฮ้ย
ได้ครับได้ได้
มาเล่น
อุ้ยว่า
พี่พี่พี่แกอุ้ย
เราแดงนี่
เออ นี่ไอ้ปากเนี่ยลูกต่างตักเนี่ย
เดี๋ยวให้ยันจิ้มแล้วเรายันเออเดี๋ยวให้เงิน
เออ
เฮีย
เออ
ดีบัดแตกกันนะครับอยู่ในไส้อยู่หนาบ่ว่าใครจะได้
เดี๋ยว
ห้ามครบสิดีเนอะ
ห้ามครบใส่ดีถ้าครบใส่ดีเนี่ยโคตรแล้วนะ
ให้เลยนะตัวใหญ่ขนาดนี้นะ
เอาตั้งกลางๆครับ
อืม
เจเจแล้วไหน เจดี
น้ำแข็งเนาะ
อืม
เจอดี
อืมนี่
อืมเจอดีได้ยุ่งเลยนะ
กินนี้นึง อ่ะล่างคอเห็นหน่อย
กันเนาะ ลองขอเนาะ
ครับโอ้ตัวนี้ขอบคุณไปเสียเจนักเนอร์นะครับ
ผม
อำนวยสถานที่นะครับอืมครับที่พา
ไหลตักไปเฮ้อแล้วเอานี่
อืม
ใจดีแต่อืม
ยอดเลยครับ
ฮะ ได้ไหม
อย่าเหมาะอย่าเหมาะเลย
<laughs>
ไปยันตัวใหญ่
ตัวใหญ่ เนาะ
ครับ
เออ
สั่งขอหน่อยเนาะ
ครับ
ครับผม
การโควิด <laughs> เห็นไข่หัวมั้ยห้ามไข่หัวหมดเนี่ย
เออได้ยินอยู่ไอ้พูดนะ
ว่าแต่อย่างนี้สามารถแปดบ้านมันนะไข่หัว
โอ้เสียงไก่ด้วยเนาะ
อ่าป่ะ เออไปพามาจิ้มล่ะพี่ จิ้มกะ อืมอืม
นะเอาบุหรี่ให้เหรอ
เดี๋ยวรออันนี่เนาะปรากฏเนาะพี่เนาะอืมเอา
ต้มใสมีอยู่ครับ
เนี่ย
กูใส่ครับ
ตัวงูใส่ไอ้ยังกับงูใส่
ล้ำแต่เนาะ
เฮ้ยพอแล้วเอออ้าปั๊บโอ้โหหน่อย
เอ อ สถานใจเวทมาใส่หายหมดกะ โอเคขอบคุณล่าเนอะวันนี้นะอุตส่าห์อุตส่าห์อุตส่าห์มัดใส่ตุ้มไว้รอตั้งแต่วันเสาร์แล้ว ก็ว่าไม่ได้กินเมนูเด็ดๆละนะครับโอ้นี่สุดยอด ก่อนกระจัดขึ้นเลยต้มอย่างเหรอ ต้มส้มเนาะ ต้มเป็ดกับใจ
ส้มปลาไหล
<laughs> ต้มฟันอะไร
ต้มเย็นต้มเย็น
เออโอเคครับ
ลูกพี่
ฮะ
นี่เห็นไหม
ยัง
ปูป่าออกกูเนี่ย
ไอ้ก้านเขียว
เออนี่ยาใส่กันนี่ไง
<laughs> ไอ้เลื่อย ไอ้เลื่อยผักบุ้ง
ปรุงกันนี่ถ้าเวียดมานี่ก็จะได้กัน
โอเค เดินทางปลอดภัยเนอะน้องพี่โอเคเดี๋ยวแป๊กกันนะครับขอบคุณแฟนคลับนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงานเป็นอย่างดีเลย มาเดี๋ยวนี้นะครับ
บ่ตกไปบ้านก็บ่ตก
ทีมงานคนใหม่เขาก็มาแล้วนะครับไอ้ล่านะครับเออ
หายเรือเว้ยแล้วกันนะ
เขาว่าอู้เป็นตัวแทนไอ้อึกข้าวอ่ะ
คือซิวไข่ผม
เลยสิว ปูนปูน
เออนี่ โอเค โอ้ไอ้อย่าไปว่าอัน ผมขอก่อน
ว่าใจเขามาม่วนด้วยกันมาได้ นะครับเพราะว่าเสียดายถ้าว่าติดโควิดในทีมงานเขากับ อันนี้ก็คงจะหลายหลายคนที่มาด้วยกันเนาะ มันโควิดมาได้นะครับจะได้ก็ให้ปลอดภัยนะครับเนอะ อ่าใครชอบบรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกแบบนี้นะครับก็ฝากกดติดตามนะครับช่องชีวิตคนนอก แหมช่องคือช่องชีวิตคนนอก FC นะครับเป็นภาษาอังกฤษ จะได้กับฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้หูการเคลื่อนไหวของทีมงานเขาโอเคครับ เดี๋ยวขอบคุณเจ้าของสถานที่นะครับป่าเชิดนะครับ
มาโต๊ะ
ครับเจพานะครับเดี๋ยวนี้ผลพักผ่อนละ
โอเค
ผมผูกผลมีภารกิจโอเคครับไปคลิปหน้าเอาป้ากันไหมอ้าววันนี้ชีวิตคนมโนกับทีมงาน
เมียนาย นี่ก่อน
โอเคครับขอบคุณครับผม